สามนาทีมีเรื่องกับเจ๊ปอนครับ เล่าเรื่องฟุตบอลไทยแบบง่ายๆภายใน สาม นาที ทางช่องทางของ supersub Thailand สถานการณ์ Thaileague สองเวลานี้ครับ ใกล้จะจบฤดูกาลเต็มที โดยเหลืออีก สาม นัดสุดท้าย เราจะทราบแล้วว่าใครครับจะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด หนึ่งทีมที่เวลานี้ครับถูกจับตามองครับ คงหนีไม่พ้นตราด เอฟ ซี ครับ ที่เวลานี้ครับฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจ หลังไม่แพ้ใครมา แปด เกมติดต่อกัน โดยเกมล่าสุดครับ เพิ่งจะปราบทางด้านของอุทัยธานีอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มแรงไป
สโมสร
สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตราดเอฟซี
พร้อมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อเนื่อง
ได้ประตูจาก
ก่อนเกร็ดประวัติทีมนี้ครับ ทีมก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ โดยมีหัวเรือใหญ่อย่างนายกวิเชียรทรัพย์เจริญ ล้มลุกคลุกคลานในลีกล่างกว่า หก ปีครับ ก่อนจะเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดในปี สองพันสิบเก้า อยู่ใน Thaileague มา สอง ซีซั่นครับ ก่อนตกชั้นมาเล่นลีกรองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา มองขุมกำลังปีนี้ครับ ทีมเจอวิกฤตใหญ่หลวงครับ หลังจากที่ชวดเลื่อนชั้น จากลีกสูงสุดเพียงแค่ปลายมือ เมื่อน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมครับ เปิดหมวกอำลาทีมส่งไม้ต่อให้กับโค้ชหาน หานรงค์ชุนหคุณากร ผู้ช่วยโค้ชเข้ามาทำทีมต่อ พร้อมๆกับขุมกำลังหลายคนที่ลาออกไป เช่น ปาโลคอนราโด โบโบ มาร์คแลนดี้ ทศพรศรีเรือง ศรีหนาสุทธิศักดิ์ กานสิทธิ์เปรมธนกุล ช่วงแรกๆครับ ผลงานของทีมยังดุ้นๆดอนๆครับ บางสัปดาห์นี้ถึงขั้นว่าตกไปท้ายตารางเลยนะครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ อยู่ที่สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ครับ ที่ทีมเปิดบ้านเอาชนะราชประชาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นครับพวกเขาครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ ชนะต่อเนื่องถึง แปด เกมติดต่อกัน โดยเก็บคลีนชีทไปได้ถึง ห้า เกม ยิงไปกว่า ยี่สิบห้า ประตู หรือเฉลี่ย สาม ประตูต่อเกมนะครับ โดยมี สาม ประสานต่างชาติอย่างตาอัวเฟเรราครับ โมฮัมเหม็ดอาร์แซม และวาโดมิโร ซัวเรส บวกกับแข้งไทยตัวรุกครับ ไม่ว่าจะเป็นพรปรีชาจารุนัย เมสซี่ปากน้ำ ภราดรพัฒนผล กองกลางดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามที่ทีมยืมตัวมาจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด
สโมสรตราดเอฟซีได้ประตูจากหมายเลขสิบ เวเนล่าดอสซานโตส
รวมไปถึงสุขพรวงเชียงคำครับ ดาวเตะทีมชาติลาวครับ ที่ถือว่าเป็นขุมกำลังหลักในแดนกลาง พาทัพช้างขาวเจ้าเกาะ ผงาดง้ำค้ำจ่าฝูง สามเกมจากนี้ครับ ตราดมีคิวชนทั้งหัวตารางครับ ไม่ว่าจะเป็นเยือนนครปฐมวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน เฝ้ารังพบแพร่ยูไนเต็ด หลังสงกรานต์ ยี่สิบสอง เมษายน และปิดท้ายในบ้านกับระยอง เอฟ ซี ในวันสิ้นเดือน สามสิบ เมษายน กับเป้าหมายอีก หก แต้มครับ เพื่อเลื่อนชั้น น่าสนใจว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่ครับ ซึ่งตรงนี้ต้องติดตามกันยาวๆครับ และนี่คือ สาม นาทีมีเรื่องกับเจ๊ปอนครับ เล่าเรื่องฟุตบอลไทยแบบง่ายๆครับ ผ่านช่องทางของ supersub Thailand ทั้ง Facebook และ YouTube สำหรับนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ